ญี่ปุ่นนะ ตัวนี้แจ้งก่อนนิดนึงว่าตัวนี้เป็นงานเกรด B นะแม่ ป้ายฟูจินะจ๊ะ การเกรด B นะ ราคาก็เออ ลูกค้าจ๋าปกติถ้าตัวเกรด A มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ใช
นะคะลูกค้า
่
ลูกนี้เอาไง
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่พันห้า
เป็นโปรไหม
ไม่โปรค่ะตัวเนี้ย
ไม่โปรตัวนี้
ใช่
ฟรีไหม
ฟรีเลยก็ได้ ลูกค้าประประเดิมหน่อย
โอเคเดี๋ยวตัวนี้ส่งฟรีเนาะ
ประเดิมหน่อย เอฟ เจ หายไปนาน
ใช่
อุ๊ย ว้ายตายแล้ว นี่เลยค่ะ ตัวแรกมาเป็น Star Wars ป้าย Uniqlo ค่ะ
เนี่ยลูกค้า
สวยมาก
หลักๆก็จะเป็นลูกค้าที่แบบขายงานเนอะเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ใส่ฝั่งนี้ใส่ไหม
งานป้ายลึกๆ ปีลึกๆ ใช่ไหม
ใช่
อ่ะพวกงานเก่าๆ งานวินเทจอะไรอย่างงี้
ใช่อันนี้คือลุ้นได้เลยค่ะ
อันนี้ผมแจ้งตามตรงเลยลูกค้าส่วนมากที่ทำราคาสูงๆได้จากงานป้าย ไม่เน้นสภาพใหม่
ถูกต้องจริง ใช่เลยไม่เน้นสภาพใหม่
ใช่ไหม เนี่ยขอป้ายแบบแรๆงานแรๆอะไรอย่างงี้
อืม ใช่ แม่ขา อันเนี้ยคือหนูพูดเลยนะว่า ถ้าถ้าดวงมันดีจริง ๆ อ่ะ งานวินเทจงานเสื้อวงออกนะ
ใช่พวกงานเสื้อวงงานป้ายงานลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยนี่เราอยู่กับกูรูด้วยวันนี้น้องป๊อสน้องป๊อส
ลูกค้า ใช่น้องปอสกูรูอุ้ยอันนี้ของของตะวันแบรนด์อะไร
ไหน
ของเธอแบรนด์อะไร ของฉันเอ็ดวินจ้ะ
เอ็ดวินครั
เอ็ดวินจ้า
บ
ลูกค้านี่เห็นไหมนี่ขนาดหัวกระสอบนะ ลูกค้าพูดเลยว่าแบรนด์ออกเรื่อยๆค่ะนะคะแบรนด์ออกเรื่อยๆเลย
นี่ ตัวนี้ดันลอบครับผม
อ่า เออ นี่ของวิภูมากค่ะ งานพิมพ์ลายทั้งตัวเลย สวยมาก แล้วงานเป็นไซส์นี่นะ ลูกค้าจ๋า สอง เอ็กซ์ แอล พูม่าสวยมาก
อุ้ย เอฟ เจ ไซส์ดีนะพูดถึง
จริงไซส์ดีแล้วเนื้อผ้าแม่เข้าใจ feel ผ้าญี่ปุ่นปะผ้าญี่ปุ่นอ่ะจะนุ่มมากลูกค้างาน cotton
พี่รัตนาพรถามว่าเปิด เอฟ เจ สองเก้า ไหมคะ เอฟ เจ สองเก้า หรือว่างกี่ลูกเอ่ยพี่ฟ้า
tank top ไม่แน่ใจว่าหมดไปยังเหลือลูกหนึ่งมั้ง หมดแล้วค่ะแม
เอฟ เจ ส่ องเก้า ตอนนี้หมดแล้วลูกค้า
นี่อุ้ยพี่พี่อันนั้นพี่นิพาพันธ์บอกว่าสวัสดีแอดตะวันแอดวิขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบดูโอนะ
ใช่ วันนี้มาคู่แล้วก็ทีมงานสบายออเดอร์หันษาอีกแล้ว
เอ
น้องป๊อตน้องแฟก
อ
น้องมอส น้องฟ้า น้องแพรเออ
ใช่แล้วค่ะอุ้ยอันนี้โปเกมอนค่ะ Uniqlo ค่ะผม The Global T-shirt Design Compression อุ้ยการออกแบบดีไซน์ใหม่ใช่
เป็นงาน collab เหรอ
งาน collab ดีไซน์แบบไอ้นี่นะลูกค้า
งาน collab Uniqlo โปเกมอน
สวยมากโปเกมอน
อันนี้ไนกี้ครับผม
นะคะ อุ้ยป้ายเสีย
ไนกี้ครับ
ไนกี้ไนกี้แบรนด์กีฬา ลูกค้าพวกงานแบรนด์กีฬานะลุ้นได้เลยอันนี้คือพวกแบบงานเสื้อยืดอะเนาะแม่ งานญี่ปุ่นก็จะเป็น feel แบบอ่ะ Uniqlo มี Uniqlo มีอะไรอะแบรนด์แบรนด์กีฬาไนกี้อาดิดาสพูม่า
แล้วก็ขออนุญาตแจ้งรายละเอียดเบื้องต้นก่อนลูกค้า กระสอบนี้นะ เอฟ เจ หนึ่งแปด บี อาจจะมีงานคอปกติดมาด้วย
ใช่คอปกแล้วก็อาจจะติดแขนยาวปะเนี่ยนะ
แล้วก็แขนยาวเล็กน้อยไม่เยอะ เออ
ใช่เล็กน้อยเล็กน้อย
แล้วเดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวดูงานก่อนลูกค้า
แต่ว่าถามว่างานคอปกทำราคาได้ไหมนี่ลูกค้าดูป้ายห้อย Adidas ครับผม
อ่าอุ้ยป้ายห้อยเลยเหรอ แรงมากนะ งานเกรดบีป้ายห้อยอ่ะลูกค้า นี่ ไซส์โอเคเลยแม่แม่งานไซส์โอเคมากก็คือมีแบบว่า plus size oversize ออกเยอะเลยนะคะ จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องขายผู้ชายเนาะตะวัน
นี่ โมโมแอคคลอส
โมโมค่ะ วินี่สวยจัง
โอ้ยลูกค้าแบรนด์ออกฉ่ำ
แบรนด์เยอะมากค่ะ ลูกค้าจ๋า
พูดแล้วจะหาว่าคุย
สี่พันห้า
คุยซะหน่อย
สักหน่อย เออ สักหน่อยหนึ่งดิ
เนี่ยลูกค้า ดูงาน
อุ้ยเท่มาก
ผมให้ดูอ่ะให้ดูสีขาวให้ดูใกล้ๆเนื้อผ้าสะอาดนะลูกค้านะ
นี่อันนี้ของ Black Number นะคะ
โอ้โหแล้วดูผ้าใหม่มาก
ลูกค้า
Black Number ลูกค้าดูสีผ้า
Black Number ใช่ แบรนด์คือเรื่อยๆเลยนะแม่ เช็คแบรนด์ดี เอ้ย
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
ต่อกันเลยอะ Black Number อีกแล้ว
Black Number มาอีก
Black Number มาอีกแล้วจ้ะแม่ นี่
แอดวีพี่อรละมุนถามว่าวันนี้เปิด เอฟ เจ หนึ่งศูนย์หนึ่งไหมคะพี่ฟ้าเช็คให้หน่อย
หนึ่งศูนย์หนึ่งเมื่อวานเหมือนแอดฟ้าเช็คเหลือสองลูกปะ ใช่ อุ๊ย อันนี้ Uniqlo เหลือสองลูก
หนึ่งสอนหนึ่งหนึ่งสอน
แต่ราคาสูงนิดนึงนะตอนนี้ อันนี้ของ Uniqlo จ้ะ ตัวนี้ของ Uniqlo จ้ะ เดี๋ยวตอนบ่ายเอามารีวิวไหมล่ะ มันไม่ได้เปิดรีวิวนานมากๆเลยอะ
ได้ โคลัมเบียครับผมนี่ตัวนี้เป็นงานแขนยาวอย่างที่แจ้งไปเลยลูกค้าว่าอาจจะมีติดมาบ้าง
โคลัมเบีย เออ เว้ยนี่ของดีเซล
ดีเซลครับ
ดีเซลค่ะลูกค้า
พี่นิพาพันธ์ถามว่าสอบถามค่ะลูกนี้รีดเท่าไหร่คะลูกนี้กระสอบร้อยโลนะพี่นะรีดแปดร้อยบาทครับผม
ดีเซลเนี่ยป้ายดีเซล ใช่แล้วค่ะแม่ จริงๆก็ลงคิวได้
อุ๊ย มาอีกแล้วนี่งาน collab อีกแล้วลูกค้า Uniqlo กับโปเกมอน
อะไรจ้าอะไรจ้า นี่ Uniqlo and โปเกมอน
อุ้ยตัวนี้ชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
ไอช่วยช
แต่ว่าตัวของฉันน่ะเป็นแบบหูสีม่วง
อุ้ย
ตัวเดียวกัน
อันนี้ของ Nike นะคะ มีแบบสกรีนด้านหลังเบิ่มๆนะคะ สกรีนด้านหลังสวยเลย อุ้ย Wrangler เนี่ยลูกค้าบางตัวมันไม่ใช่แบบสกรีนหรืองานปักแต่ว่ามันเป็นแบบแบรนด์ด้านหลังเนี่ยต้องดูดีๆนะ
ใช่
งานสีเรียบสีพื้นนะแม่คือ up กำไรด้วยจริงๆก็ประมาณร้อยสองร้อยก็แล้วแต่
รายการนี้กระสอบร้อยโลจำนวนตัวคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ครับเอ็ดวิ
เนาะ โอ้อันนี้วิตีให้ประมาณสามร้อยห้าสิบอืมสามร้อยห้าสิบ
รู้จำนวนตัวเยอะนะ
บวกบวกอะ บวกบวกนะ ลูกค้าประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าบอกเลยว่างานรอบนี้ไซส์ดีลูกค้า
ใช่
เดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวโชว์ขออนุญาตโชว์เยอะๆเลยนะลูกค้านะ
นี่ลูกค้า อันนี้คือคอปกติดไปปกตินะลูกค้า แต่มันไม่ได้ติดไปเยอะนะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ
ขออนุญาตโชว์เยอะๆเลยด้วยความที่กระสอบนี้อุ๊ยหายไปนานเหมือนกันเนาะ
นานมากหลายเดือนนะลูกค้า ใครลองงาน เอฟ เจ แต่ว่า เอฟ เจ ก่อน บางทีแต่ละล็อตอะมันไม่ใช่ว่าจะมา เอฟ เจ สิบแปด บี ทุกล็อตอะ
ใช่
ลูกค้านะคะ มันก็จะสุ่มๆมาบางตู้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ รวมๆกันมานะคะผม
อู้แล้วดูอันนี้
สี่พันห้า
ลูกค้า
อุ้ยสวยมากตะวัน เฮ้ยสกรีนโคตรเท่เลย
ป๊อต มีราคาไหม
ฉันว่ามีนะฉันว่ามีเพราะว่ามันดูแบบ
มีราคานะลูกค้านะ อย่างที่ผมแจ้งเลยงานลิขสิทธิ์งานป้ายห้อยลุ้นได้
มันดูมีจริง อืมลุ้นได้นี่
ลุ้นได้แน่นอน
อุ้ยนี่เท่มากเป็นลิงกอริลลาหรอ นี่ลูกค้าเท่มากเลยอ่ะ
ใช่ไหมเพราะถ้าที่ดูแล้วลูกค้าพ่อค้าแม่ขายที่ทักมาถามเราก็จะมีแต่แบบขายงานวินเทจทำราคาจากพวกงานป้ายอะไรอย่างนี้
ใช่ นี่ตะวันมาเวล
นี่มาเวลมา
นี่ค่ะมาเวลนี่น้องสไปเดอร์แมน skin
ตืดตืด
มาเวล
ตืดตืด
สวยมาก มาเวลป้ายมาเวลนะคะแม่ตัวนี้ไม่ใช่ collab นะ ป้ายมาเวลเลยนะคะอย่างนี้น่ารักมาก พีนัทค่ะน้องสนุปปี้นั่งตรงกลางเสื้อเลยสวยมาก
สนูปี้
สีชมพู นะคะแม่ค่ะจริงๆอันนี้หนูพูดเลยนะถ้าแบบว่าลงลงตลาดนัดคลองทงคลองถมอะไรเงี้ยจริงๆขายเร็วเนาะแปดสิบร้อยหนึ่ง
ใช่
นี่ อันนี้อะไรเอ้ยอันนี้อะไรนะ ดี ซี ดี ซี ออกเสียงนี้เลยเหรอ ป้าย ดี ซี นะลูกค้า
เนี่ยลูกค้าพ่อค้าแม่ขายคนไหนขายงานวินเทจอยู่
ป้าย ดี ซี นะลูก
หาขายงานวินเทจอยู่กระสอบนี้ตอบโจทย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเอา
จริงจริงมากตะวัน ว้ายอันนี้ป้าย Universal Studio นะคะลูกค้า
ใช่
Universal นะคะอุ้ย
ใครจับป้ายจับทางจับตลาดถูกนะลูกค้านะ
สวยมาก ไม่เคยเจองานนี้เลยเป็นแบบพีนัททั้งตัวแล้วก็ปักกระเป๋าว่าพีนัทอะ
หุย
ถามว่าผ้าสะอาดไหมคะ
ผ้าสะอาดไหมอันนี้ต้องแจ้งก่อนว่ามันเป็นเกรด B ลูกค้ามันต้องแบบเออมันก็เสี่ยงระดับหนึ่งอะแต่ว่าจากที่เห็นก็คือมันมีความอาจจะมีความซีดสีเฟดตามมือสองแต่มันไม่ได้แบบเปื้อนหนักหรือว่าขาดหนักลูกค้าตำหนิอะแอตะวันตำหนิประมาณเท่าไหร่จากตาเนื้อเลยอะ
ใช่ ตำหนิ
เนี่ยอะลูกค้าเนี่ยสีดำนะดูดูงานเลย อ่านี่ Adidas ตามด้วยของลี
เดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งประมาณครึ่งกระสอบลูกค้าแต่คร่าวๆจากที่ดูแล้วจะมีบางตัวที่ผมโชว์ก็อาจจะมีแบบคอย้วย
อืม อืม
บางตัวก็อาจจะมีคราบบ้างสีเฟดบ้างอะไรอย่างนี้
อันนี้ของลีครับ
แต่ก็อย่างที่ผมแจ้งเลยลูกค้าท่านไหนที่มีเวลาไม่เน้นแบบ อ่าเน้นขายแบบเรื่อยๆมีเวลาทำอ่ะลูกค้าตัวเนี้ยพวกงานป้ายงานลิขสิทธิ์ก็ออกเยอะสามารถทำราคาจากตรงนี้ได้
อืม
ใช่ไหมสามารถทำราคาจากตรงนี้ได้รับลูกนี้รีดฟรีได้ไหมครับไปรับเอง
ได้นะเอ้ยหูไม่ได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟรีมันนะนี่ ค่าบริการมันอ่า
รับเองใช่ไหมพี่
อืม รับเองเหรอแอตตะวันอนุมัติมาเลยแล้วแต่วันนี้ <laughs> แล้วแต่ตะวันเลยได้หมด แต่ว่าวันนี้ก็คือให้ให้โปรร้อยสิบเอ็ดบาทด้วยเนาะ
โปรร้อยสิบเอ็ดบาท
อืม อันนี้ของฟีล่าสีกรมนะคะความสมบูรณ์ก็ประมาณ ความสมบูรณ์ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โปรร้อยสิบเอ็ดบาทส่งฟรีด้วยเอางี้พี่ถ้าเกิดพี่นิพาพันธ์พี่เออพี่นิพาพันธ์
สวย พี่นิพาพรเออพัน
นานนานนานเรียกชื่อลูกค้าผิดแล้วถ้าเกิดพี่นิพาพันธ์อยากรับลูกนี้นะพี่นะ
สวยมากเลย
ผมคิดค่าบริการรีดสี่ร้อย ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมีส่วนลด
ได้ไหม ส่วนลดให้อีกร้อยสิบเอ็ดบาท
ใช่ผมคิดค่าบริการแค่สี่ร้อยจ้ะพี่
ได้ไหมอุ้ยตัวนี้สวยมากนะ พี่อันนี้แย่งกันเอานะเอาดีๆ หนูเจอแบรนด์ไปเยอะมากแล้วนะไอตัวนี้ฟิล่า
ลูกค้าบอกว่าสวยค่ะสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยเจออีกแล้ว อ่ะโทษนะแม่ อันนี้หนูไม่ได้แบบ ม้วนนิ่มนะ
ถ้ายังไงคือ
คือแบบมันหยิบมามันก็แบบแบรนด์ทั้งนั้นเลย อันนี้ของไนกี้จ้ะ
หรือว่าเขียนส่งฟรีไปก่อน
เดี๋ยวเขียนส่งฟรีไปก่อนลูกขึ้นอยู่ว่าใคร F ทัน อ่า ใคร F ทัน
ใจเย็นๆนะพี่นะใจเย็นนะ
พี่อัญชลี
เอาละเอาละเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวผมโชว์งานให้ดูก่อน แต่ขออนุญาตแจ้งก่อนนะพี่ตอนนี้มีว่างเป็นลูกรีวิวหนึ่งลูกแล้วก็ลูกใหม่อีกหนึ่งลูก
เนี่ย ใช่ นี่ อุ้ยนี่สวยมากเลย
สำหรับลูกค้าที่จะสั่งซื้อรายการสินค้าวันนี้นะผมบอกเลยวันนี้ผมจัดโปร หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทใช่ไหมส่วนลดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทจากลูกค้า
ใช่ค่ะร้อยสิบเอ็ดบาท นี่ Double Focus Adidas ของตะวันเป็นของ Adidas ของวีเป็น Double Focus นะ
อาดิดาสจ้ะ
อุ้ยแบรนด์เยอะอ่ะ อันนี้ของแชมเปี้ยนจ้ะแม่ แต่ว่ามันจะเป็นคอปกหน่อยนะ แต่ว่าไซส์โอเค ไซส์ M นะคะ ไซส์ M ตัวนี้
อันนี้ Black Number อีกแล้ว
Black Number แล้วไซส์คือประมาณ สอง เอ็กซ์ แอล ลูกค้าจ๋า
อ่ะมาเกินไหนๆก็เกินครึ่งกระสอบแล้ว
อ่ะ
พี่ฟ้าผมขอรหัส ซี เอฟ ครับผม
ลูกรีวิวจอจานสามศูนย์ค่ะ
ลูกรีวิวนะพี่จอจานสามศูนย์ครับผม
ครับผมพิมพ์มาได้เลย
โอ้ยกัด กัดลิ้นตัวเอง
อันนี้คือใครเน็ตเร็วใครได้ยินเสียงแอดแอดตะวันบอกรหัสเร็วก็คือเอาไปเลยนะ <laughs>
จอจานสามศูนย์
พิมพ์มาเลยจ้าแม่พิมพ์มาเลย
เอาสิเอาสิว่างรีวิวหนึ่งลูกใหม่หนึ่ง
ใช่แล้วอุ้ยอันนี้ไซส์ดีมากเลยอะ
สี่พันห้าร้อยบาท
โคตรถูก โซเอาค่ะ อุ้ยลูกค้าพิมพ์มารัวๆเลย ลูกค้าพิมพ์มา
พี่อัญชลีได้นะ
เป็นของคุณพี่อัญชาลีนะคะ พี่อันสวัสดีค่ะ
รับลูกใหม่ไหม
ใส่โซเอาค่ะ
อุ้ยเลยนะ
ไหม
แต่ว่าหมายถึงว่าใส่ไอ้ลูกใหม่ที่คุณพี่เขา F อะเธอก็ใส่ส่วนลดไปเลยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท เซลล์จะได้เปิดบิลแบบตามยอดที่ลูกค้าโอน
น้องแพรมีโทรศัพท์ไหม
งงปะ
ไม่มีก็ใส่ทั้งลูกใหม่ลูกรีวิว
ใช่ แต่ใช่หมายถึงว่าอีส่งฟรีเฉยๆ เออ นั่นแหละถูกแล้ว
อ๋อก็ใส่ทั้งหมดไปแล้วเลย
เออ <laughs> อันนี้ของ Adidas ค่ะ
เช็คไลน์ให้พี่หน่อย
อุ้ยอะไรอะ Vision Street Wear Wear อุ้ยสวยมากเลยอะลูกค้าไปลุ้นงานวินเทจได้นะ โคตรเท่เลยอะดูป้ายหนูให้ดูป้ายหนูให้ดูป้ายนะ นี่ Streetwear สวยอะ เลิศมาก แม่แม่อันนี้งานเกรด B แต่แบบว่าหนูคิดว่ามันคัดหัวได้เยอะอยู่นะ ลูกค้างานคัดหัวได้เยอะมากเลยอะ
เยอะลูกค้า
เฮ้ย เสื้อทัวร์เหรอ ทัวร์นาเมนต์อะแป๊บนึงนะ
บอกเลยว่าคัดหัวได้เยอะ
ลูกนี้ก็คือส่งฟรีแล้วก็
ใช่ค่ะ
โอเคครับแสดงว่าเน็ตน่าจะหน้าจอนี้
อ่านี่ตัวนี้ อุ้ยหนูหนูคิดว่ามันเป็นเสื้อวงแน่เลย สองพันสิบห้า Arena Tour นั่นไง Arena Tour นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของวงอะไร Be a Supernova นี่
มีราคาครับตัวนี้
มันเป็นเสื้อทัวร์นาเมนต์นะ ตัวเนี้ยลูกค้า หนูไม่แน่ใจว่าวงอะไร หนูไม่แบบไม่ไม่ไม่เก่งอะ ซี เอ็น Blue สองพันสิบห้า Arena Tour เนี่ย ตัวเนี้ยสวยมาก อุ๊ย อันนี้เลิศมาก อะไรอ่ะ
บอกเลยว่างานกระสอบนี้คัดหัวได้เยอะนะลูกค้านะ
อะ อุ๊ยตะวัน ตัวนี้ได้เป็น Converse แล้วเป็น Converse แบบงานสกรีน
โอ้ลูกค้า
สวยมาก
คุ้ม
Converse แขนยาวแม่ Converse แขนยาวโคตรแพงเลยนะ
คุ้มคุ้มเลยเอา
ไซส์ L
ลูกค้าบอกว่าแชทไม่เด้งเพราะว่าตอนนี้วีลิสมันมีปัญหา
ดีๆ
อ๋อ
แบบ
วีลิสมีปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แบบเรื่องแจ้งใน
อ๋อ
Facebook อะ
อ๋อ พี่อันจ๋า อันนี้พี่แจ้งก่อนนะ อันนี้พี่อันได้ลูกรีวิว พี่อันแคปหน้าวีเลยเนี่ย แคปเสื้อแล้วก็ส่งให้แอด แอดมินในแชทให้หน่อยจ้ะ แคปหน้าวีเลย แล้วก็ส่งให้แอดมินหลังบ้านให้หน่อยจ้ะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเออแจ้งกับทีมงานแก้ไขอยู่เนาะพี่เนาะอาจจะติดปัญหานิดนึงเดี๋ยวรีบแก้ไขให้
สวยมาก ใช่
โอเคครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลูกต่อไปกัน
ไปแล้ว ครับผมนี่สวยมาก
ลูกค้าถามว่าส่วนลดใช้ได้วันนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนลดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทใช้วันนี้ได้เลยค่ะแม่ เอฟรายการไหนก็ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะ
ใช่ครับผม
นี่ เอานะลูกค้าจ๋าขออนุญาตโชว์บนราวเลยเด้งแล้ว
พี่อัญชลีบอกว่าเด้งแล้วขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ น่าจะช้านิดนึงอ่ะลูกค้า โอเค นี่นะ
โหลูกค้าใครได้ไปผมบอกเลยคุ้มมาก
จริงคุ้มจริงแม่ อุ้ยอันนี้สวยโปเกมอนสวยมาก
ใช่ไหมปอส่วนตัวเป็นคนเล่นงานวินเทจอยู่แล้วกระสอบนี้คุ้มไหม สิบแปด บี
คุ้มครับ คุ้มค่า
โคตรคุ้ม
คุ้มค่าเลย
ต่อได้ลง
แล้ว นะ
นะ
ร้อยโลสี่พันห้าร้อยจำนวนตัว
เป็นแบรนด์เนาะ
สามร้อยห้าสิบลูกค้าคัดงานหัวหัวได้จ๋าเลย
เยอะเยอะ
นี่ อุ้ย มีแต่ตัวสวยๆเลยเนี่ยอันนี้ของเอ็ดวินนะคะแม่ เอ็ดวิน เอ็ดวิน Uniqlo อันนี้อะไร อันนี้ไนกี้จ้ะ
ตัวนี้สี่พันห้าร้อย
สวย
จ้ะพี่ตอนนี้สินค้าโซเอาไปที่เรียบร้อยแล้วนะรหัสนี้หมดแล้วใช่ไหมคะใช่ครับผมพี่อุทัยรัตน์
มาเวล หมดแล้วแน่ เสียดายจัง
หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> สวยอ่ะ ลูกค้า อันนี้ของอะไร American Eagle อ่ะ ลูกค้าจ๋าไปแล้วนะ
เสื้อยืดที่ลุ้นงานในแนววินเทจได้พวกงานป้ายกันลิขสิทธิ์ได้ก็จะมีรายการอะไรอีกนะ
ไว้
เค พี วี สองศูนย์หนึ่งก็ลุ้นได้ใช่ไหม
ลุ้นได้ ใช่ แต่ว่าถ้าแบบวินเทจมันต้องพวกงานเกรดบี
จริง
ฉันว่างานเกรดบีเนี่ยลุ้น
ก็อย่างที่แจ้งเลยส่วนมากพ่อค้าไม่ขายวินเทจก็ไม่ไม่ค่อยเน้นสภาพแบบใหม่ใช่ไหม
เยอะกว่า อืม ใช่ใช่นี่แหละลูกค้าเนี่ยอุ้ยตัวเนี้ยสวยของฟิล่าไซส์โคตรดีเลย นี่นะคะแม่ค้าฝากไว้ด้วยนะ รอล็อตใหม่ก็ได้ค่ะ แค่ สี่พันห้าร้อย เอง <laughs> ราคาดีมากเลยอ่ะ หนูชอบ Converse ตัวนี้มากเลยอ่ะ แม่ถ้าไปปล่อยก็น่าจะได้ราคาสูงอยู่นะ เพราะมันเป็นแขนยาวแล้วแม่ดูนี่ความวินเทจของเขาอ่ะ สวยมาก เก็บเลยจ้ะอันนั้นอะนี่นะ ไปแล้วจ้า โอเค ต่อไปเอาละรหัสอะไรตะวัน
ต่อไปเป็นเออ
อุ้ยลืมหยิบน้ำมา หรืออะไรบ้าง